บาสจัดการมาที่เรื่องเดียว
บาสกูรู้มึงทำได้บาส
บาส
<laughs> เอื้อ
เอาเฮ้ยเอากูกูเอาเฮ้ย
เรียบร้อย
กูได้กูได้พระคุม
เฮ้ย
กูเห็นทุกอย่างเลย
เอ้ยมึงไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดอะ
เอาเฮียแล้วทำไมเองมาอยู่ตรงเนี้ยกูยังไม่ได้รับ quest เลยมึงใจเย็นดิ
เฮีย
เหี้ยต้นไม้โคตรเละเลยตอนเนี้ย
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวมันมาขลานี่แหละเอามาขึ้นไปหามัวมันอันตราย
เฮ้ยกูไปไม่ได้เฮ้ย เบนมันเล็งละนั่นไงพระเจ้ามา
เออเออ
โอ้ยเฮีย
แล้วเว้ยเบน
เฮียพระเจ้าไอ้สัส
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
ตอนนี้กูกูรอดมาก่อน
โอ้
ไอ้เนี่ยพระเจ้ามาละ
ลงมาแล้วใช่ไหม
ต้นไม้เฮียอะไรหักหมดเลยเว้ย
ลอยด้วยไอ้สัส
<laughs> เออใช่
ไอ้เหี้ย
อ่ากูกูใช้ผลเฮียเนี่ยกูเออ กูต้องขึ้นไปด้านบน
ระวังแล้วไปตอนมันมึงตีมันอ่ะมันจะว้าไปหามึงได้เว้ย
โอเคงั้นกูอยู่ด้านล่างนี่แหละ
มันเอาอีกละไอ้เฮียหนี skill นี้ทั้ง map ไอ้สัตว์กูบอกเลย บล็อกไม่ได้อีก
อ้าวเฮีย
บล็อกไม่ได้กูบอกเลยไอ้เหี้ย
มันบอลเกงกีนี่นะ
ทำไมมันโอ้
ไอ้เหี้ยมอบอ้า
โอ้
เจ้าพิโรธ
บอลเกงกี
skill ไม่พอ
ไม่เดินหรอกไม่เดินกูบอกเลย ไม่เดินไม่เดินขึ้นมาอีก
กูกูลืมเปิดไมค์
นี่ไม่เดิน
อะไรวะเนี่ย Golden Staff
เฮ้ยได้นี่ได้อะ
ไปหนึ่งนะกู
โอ้ my god
เฮ้ย
เชี่ย
ไปหนึ่งนะกูกูกูก็ช่วยตี
โอ้
เออ
มันนะ เดี๋ยวนะเจกูก็ช่วยตีมันนะแล้วทำไมกูกูกดรับ quest มันนะทำไม quest กูไม่ได้วะ
ยังไม่ถึงครึ่งหลอดมั้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เหมือนกันวะ
เฮ้ยกูได้สตาร์ฟเว้ย
เรือของเบนละ
แนะนำกด P นั่งกับ P
โอ้โห
เจในเมื่อมันนิ่งๆอ่ะ
เดี๋ยวคุณแน่
แต่สวิตช์ของกูนะมัน
เชื่อมันหากูละ
เนี่ยจะตายละจริงด้วย แข็งไม่มีอะไร drop ให้
ดอกไหม
ไม่ได้ไม่ได้เฮียอะไรเลยกูไม่ได้เฮียอะไรเลย
ตาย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  กูได้วะ
อย่าเรือเบียดกันไอ้สัสไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูตกเรือ
มาไงวะ เฮ้ย
เหลี่ยมเติมกันละมานี่ดิ
เฮ้ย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 มาไงเนี่ยเฮ้ยมันขึ้นบกเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย เกินไปวะ
เรียบร้อย skill เดียวหายเบิด
บาสตามกูมาบาส
เอาเลย
กูเปิดเลยเว้ย
เออใช่เรา skill ขึ้นมาอยู่
เออรอกำแพงอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงนี้ รอตรงกำแพงนี้เฮ้ย
มันโดดไม่ได้
ไม่ไม่ได้
เอาเว้ย
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ เฮ้ย drop เฮ้ย drop สองอันเลย
ตอบอะไร
นี่ดิ
ตอบอะไรเจ
เหี้ยพระคุม drop ด้วยไอ้สัตว์
เอาไอ้สัตว์ถ้าไอ้เจมึงโชคดีมึงซื้อคุณสองดอกป่ะเนี่ย
ไม่ไม่ซื้อ อุ้ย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  เรียบร้อย บาสจัดการมาที่เรื่องเดียว
บาสกูรู้มึงทำได้บาส
บาส
<laughs> เอื้อ
เอาเฮ้ยเอากูกูเอาเฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
กูกูได้กูได้ผู้คุม
เฮ้ย
กูได้ผู้คุมหลุดขาว
เอ้ย เฮ้ยจริงดิ
เฮ้ย
เออผิด
กูมาไม่ทันเลย
เอามายี่ห้าคือตีเจ้าจะเวลตันอะตีเจ้าคาเคนจะเวลตัน
ตอนนี้กูสามร้อยห้าสิบแล้วไอ้เหี้ย
ร้อย
ไม่ดรอปว่ะ
ไม่ดรอป ไม่ดรอป
อ้าวเฮ้ย
感情言わしていいじゃん。怒りを愛に混ぜてゼロかいちじゃないんだ。混沌で僕らは生きてる。答えに溺れた世界で君は自分に問いかける。本当に楽しいの胸がざわめくよ。何度も僕らは壊したくなるの。もう乾いた大地に夢はない。この手で生み出すものだけ抱えて新しい空で投げ覚悟はいいでしょうか。夜明けはこれから
ไม่ได้ ไม่ดรอปว่ะ
心
นบ
食らうのは未来だけ。
เออ
แต่นี่น่าจะไม่เกลือเหมือนไอ้
นี่นายจะตื่นเบิด
ตาย
純情なんていいじゃん。好奇心だけに震えて失敗だって愛して時は進むしかないから。素敵な過去に甘えすぎて
อีท
ไม่ได้
君は君のまま。
บ่ได้หยังเลย
โอเคงั้นกูไม่ซ้ำไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้โดนล่าแทนกูนะ
อะไร โอ้พ่อของตายเสียเยอะจังวะ
แม่ พันจะเว้นเปิดมาเลยทั้งคนทั้งคาเคนนะเว้น
กูเปิดอยู่เปิดคาเคนนะ
เพื่อ
เปิดคนแม่ง
เปิดเปิดคนแม่งเลยไอ้เหี้ย เอ้ยมันคนมันน่าจะน็อกอยู่เว้ย ลำดิ
เออไอ้ไอ้โฟกมันมีค่าหัว
แค่ฆ่าหัวโฟกไอ้สัส
แม่งไม่เข้าแดนสักคาบเดี๋ยวกูในตั้งค่าหัวลากตัวไม่ได้แม่งได้ได้คะแนนอาเจ
เฮ้ยดอกดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ book
เฮ้ย
กูได้ Book of Spirit อ่ะ
อ้าว
กูได้ดาวคาเคนว่ะ
ไหนไหนเนี่ยไหนดูดิ
อ่ะแบบเคนเบดเหรอหรืออะไร
คาเคนเบด
นี่ไงที่เจเน่มันใช้อยู่เนี่ยที่มันนี่มันถืออยู่เนี่ยเอ้ยโคตรเท่เลย
หรือ
เออแค่แต่กูตีมันร้อนแม่ง
ทาวารุโดไหมยังมึงเร็วเกินไปได้สัตว์ทาวารุโด
เออ
โอ้ยพระเจ้าตีกันพระเจ้าตีกันเลย
ทาวารุโด ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เจ้าตีกัน เปิดขึ้นไปครับ
แม่งมึงเอา
เฮ้ยบ้องกำลังจะบ้องเลยอ่ะ จะโดด จะโดดจะมึงอยู่ กลับไป
ประหารมันครับประหารมันครับประหารมันครับ
ไหนครับอยู่ไหนครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับผู้ประหารเอ้า
เอาออกเกมหนีเอาเอาโอ
เอา
โอ้โอ้ติดคุกนะครับโอ้ติดคุก
ติดคุกแทแทมเจ
คุณมันที่จิ๋ว
แทมเจได้ขาหัวแล้ว
เอาออกเกมหนีเสือโอ้โหคนแรงโอ้
คุณต้องอ่านหนังสือเนี่ยต้อง
ผมไหนวะ
ผมข้างหน้ามัน
โอเคเสร็จแล้วยังไงต่อ
นั่นแหละ
ไงวะ
แต่มันก็จะมีให้มันกด spacebar นั่นแหละ ก็ไม่ต่างจากพวกเกมแนวไอ้เช่นนั้นมากเท่าไหร่
ก็ง่ายๆนี่หว่า
กูหวังว่ามึงมึงจะทำได้รอบเน้นลิลิสมันจะออกตอนประมาณสิบประมาณสิบถึงสิบเอ็ดประมาณนั้น
ไปไปเลยเบรกที่
แต่มันก็ไม่ได้เร็วมากหรอกแต่มันก็อยู่ในระดับที่คนปกติที่ไม่ใช่คนคอรสอก็
เอ้า
ยังยังยังอยู่นะเจ็ดอยู่
เช็ควางโทรศัพท์ใจเย็นด้วยหนุ่ม
เก้า
เหมือนแม่งจะได้สีอะไร มันจะมันเราจะเห็นสัญลักษณ์อะตามไอ้ลูกแก้วมันจะเปลี่ยนเป็นสี
มาดูกัน ไม่ไม่ไม่เออเป็นเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
ใช่มันจะเปลี่ยนเป็น
ปิ๊ง ปิ๊งเย่เย่ เย่เย่ โอ้ตึงแต่ว่ารอบเดียวผ่านโอ้ตึงแต่ว่า
เหลือสิบเก้าสรุปบ่ผ่าน
อ๋อแล้วสีอะไร
เพื่อ
สีแล้ววะ
สีอะไรวะเข้าตัวเอ้ย
เฮ้ยดำไม่ใช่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 เบนกดตัว
ไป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 
สีดำสีดำสีขาวดำ
ใช่เหรอ
สีเหลืองไม่ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวเออว่ะ
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
เอาแต่ไฮกุ้งยังไม่ตันวะ
เออเฮ้ยไม่มันมันแลอยู่กูจำได้ว่ามันเคยมีคนบอกให้ไอ้สีดำแลสุดใช่ไหมไม่เกี่ยว
และสุดเหรอ
ไม่เกี่ยว
เอาครับบา
เนี่ยสุดก็ตายแล้วพูด
คือเอาแค่นั้นเป็นไม่ได้ต่างจากเดิมเลย
เออไม่ได้ต่างอย่างเดิมแต่มันมีสีขาวอ่ะ